คือจริงๆแล้วอ่ะหนูอะทำเข้าปีที่สามแล้วนะ ถ้าทำดีสร้างภาพทำมาสามปีแล้วก็อู้มันนานนะแม่ แต่อย่างที่บอกอะค่ะว่าบูมก็ทำเท่าที่ตัวเองไหว ถ้าเราไม่ไหวเราก็คงไม่ได้ไปกู้หนี้นอกระบบเพื่อจะมาซื้อหมูแล้วก็ให้คนพิการกินฟรีเนาะ ก็ไอตอนเนี้ยบูมยังไหวอยู่ มันก็เลยทำเท่าที่ตัวเองไหวค่ะแม่ ล่าสุดคือคนหูหนวกเป็นใบ้มาจัดวันเกิดกัน คือมาจัดวันเกิดกันแบบเป็นแฟนกันมาจัดวันเกิดกัน เขามามาใช้สิทธิ์ทานฟรีนะคะ เขาไม่มีเงิน แต่เขาเก็บมะม่วงมาฝากบูมแทน แลกกับหมูกระทะ
พูดถึงเรื่องหมูกระทะเพราะว่าหลายคนเขาบอกว่าที่ช่วงนี้ที่เราจะแบบว่าให้คนเขาเรียกว่าเหมือนคนตาบอดหรือคนพิการหรืออะไรอย่างเงี้ยหลายคนเขามองว่าเราเหมือนยังทำดีสร้างภาพ
ค่ะ แม่
เออเพื่อเป็นการโปรโมทร้าน
คือจริงๆแล้วอ่ะหนูอะทำเข้าปีที่สามแล้วนะ ถ้าทำดีสร้างภาพทำมาสามปีแล้วก็อู้มันนานนะแม่ แต่อย่างที่บอกอะค่ะว่าบูมก็ทำเท่าที่ตัวเองไหว ถ้าเราไม่ไหวเราก็คงไม่ได้ไปกู้หนี้นอกระบบเพื่อจะมาซื้อหมูแล้วก็ให้คนพิการกินฟรีเนาะ ก็ไอตอนเนี้ยบูมยังไหวอยู่ มันก็เลยทำเท่าที่ตัวเองไหวค่ะแม่ เออ แล้วก็แล้วก็เหมือนแบบว่าตอนเนี้ยมันก็มีหลายคนเนาะ แต่บูมโชคดีมาก แปลกมาก บูมว่าไม่แปลกนะ บูมคิดว่า เอ้ย เราด้วยความที่เรา เออ สรุปแปลกหรือไม่แปลก บูมไม่ค่อยเจอคนมาเอาเปรียบ เพราะล่าสุดที่บูมเห็นเลยคือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาให้คนพิการกินฟรี คนเร่ร่อนกินฟรีอะไรเงี้ย สุดท้ายเขายกเลิก ยกเลิกที่จะทำเพราะว่าเขาไม่ไหว เพราะเขาเจอคนมาเอาเปรียบ บูมอ่ะ ไม่เจอคนมาเอาเปรียบ บูมเจอแต่ล่าสุดคือคนหูหนวกเป็นใบ้มาจัดวันเกิดกัน คือมาจัดวันเกิดกันแบบเป็นแฟนกันมาจัดวันเกิดกัน เขามามาใช้สิทธิ์ทานฟรีนะคะ เขาไม่มีเงิน แต่เขาเก็บมะม่วงมาฝากบูมแทน แลกกับหมูกระทะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย มัน มันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ยังมีเงินซื้อหมูอยู่ มีเงินซื้อผักอยู่ก็ไหวอยู่ค่ะ มาได้นะคะ แล้วก็สาขาสองที่บูมจะเปิดก็ยังยินดีนะคะ ที่จะให้คนท้องทานฟรี พิการทานฟรี อาสากู้ภัยทานฟรี อาชีพเก็บขยะทานฟรี อายุต่ำกว่าสามขวบทานฟรี อายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปทานฟรี น้องหมาน้องแมวจรจัดทานฟรีค่ะ ค่ะ
มาเยอะไหมเออ
มาเยอะมา ไม่เยอะมากค่ะ ไม่ไม่เยอะมาก แต่ก็แต่ก็ยังโชคดีไงที่มีอ่าเหมือนพี่ๆไปกินกันอย่างเงี้ยเหมือนพี่ๆสายบุญไปกินกัน บางคนบอกว่าเอยวันนี้ฉันอยากทำบุญนะ บูมโต๊ะนี้ฉันจ่ายเอง โต๊ะนี้ฉันเลี้ยงเองก็มีค่ะ เยอะเหมือนกันค่ะ ใช่
สำหรับสาขาสองเห็นว่ามันเราเปิดมานี่ก็คือค่อนข้างใหญ่ใหญ่ด้วย
ก็ใหญ่อยู่ค่ะ ใหญ่อยู่ จอดรถร้อยคันค่ะ มาได้เลยนะคะ จอดรถร้อยคัน นั่งกินหมูกระทะริมแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ จะชิล แล้วก็เปิดหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้านะคะ นักข่าวคนไหนบ่นบอกว่าบูม ปิดทำไมสี่ทุ่มห้าทุ่มบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เปิดถึงหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าค่ะ
อย่างนี้มันก็เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเราก็ต้ เพิ่มในเรื่องของ budget ในการดูแลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ใช่
อาหารแล้วก็ตัวพนักงานด้วย
ใช่ค่ะ เพิ่มค่ะ เพิ่มค่ะ ใช่ แต่ว่าแต่ว่าเราก็แค่รู้สึกว่ามันก็แต่เราก็เอาพนักงานเซตใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบูมก็จะลงไปดูแลเองค่ะ ใช่ ลงไปดูแลก่อน ไม่เพิ่มค่ะ ไม่เพิ่ม เพราะขายเอาหน้าอยู่แล้ว <laughs> ฮะ
ผงชูรสยังเยอะเหมือนเดิม
โอ้ย สุดยอด โอ้ สุดยอดค่ะ ก็คือ
แต่ร้านนี้จริงๆขายดีน้ำเปล่า
คือจริงๆร้านเนี้ย แม่บูมหนูต้องบอกก่อนนะ มันมันมันไม่ใช่แค่ผงชูรสนะ มันคือชูรสรสดีคนอฟ้าไทย
ที่มันรวมกันแล้วเป็นหมูกระทะ
เออ มันคือรวมกันแล้วมันเป็นหมูกระทะ คืออะไรที่ว่าดีเราก็ต้องใส่ให้ลูกค้าแบบเต็มแม็ก เออ อย่างนั้นดีกว่า ใช่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็เฮงๆปังๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ฝากชาลอตนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ